สถานการณ์ในการเมืองตอนนี้ก็ตามที่เราทราบนะครับว่าหลังจากที่การจัดการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็รอผลนะครับที่ทางกต.รับรองผลอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อ ยังไม่ได้รับรองผลเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่ออกมาตอนนี้แน่นอนครับว่าเกมยื้ออำนาจของนะครับขั้วเก่านะครับขั้วรัฐบาลเก่าซึ่งเป็นรัฐบาลรักษาการตอนนี้ก็พยายามยื้ออำนาจทุกอย่างนะครับโดยการที่ให้ออกนะครับมีเรื่องของเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกมาปั่นกระแสเรื่องนั้นเรื่องนี้หลายๆเรื่องนะครับล่าสุดนี้นะครับคนนี้ก็ได้ออกมานะครับในเกมการเมืองก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่เราทราบว่าวันนี้นะครับว่าถ้ามีมุมมองของการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับผมก็จะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยเพื่อจะมาให้ทุกคนได้รับทราบเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ถึงเรื่องของข้อมูลต่างๆในหลายๆแง่หลายๆมุมและเอามาให้ได้มากที่สุดล่าสุดนี้นะครับปอสนะครับสุดทนฉายสองภาพซ้อนการเมืองนะครับปลุกไล่ตู่เกมจบแล้วอย่าทู่ซีอยู่เลยไม่ทน ปอดประสบนะครับฉายสองภาพซ้อนการเมืองนะครับปลุกประยุทธ์นะครับเกมจบแล้วหมดเวลาลั่นจะเอาคนดูมาร่วมเล่นด้วยอีกเกือบ250คนนะครับ คนอีก24ล้านคนจะยอมหรือไล่ส่งอย่าทู่ซีอยู่เลย เมื่อวันที่4มิถุนายนนายปอดประสบสุรัสวดีแกนนำพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความระบุว่าเบื่อจังเลยทู่ซีอยู่ทำไมวันนี้การเมืองจะเห็นภาพสองภาพภาพแห่งความปิติและภาพที่น่าเศร้า ภาพแรกคือภาพสวยงามก็คือการที่คุณสรยุทธ์เชิญคุณพิธามาออกรายการทีวีดูแล้วสนุกและก็สบายใจเห็นภาพว่าที่นายกทำตัวง่ายๆร้องรำทำเพลงหัวเราะ เขินแบบไม่มีจริตจะก้านมองดูว่านายกรัฐมนตรีที่แท้จริงก็คือคนธรรมดานี้เอง แต่พอถูกตั้งคำถามยากๆทางการเมืองหรือทางเศรษฐกิจก็สามารถตอบได้อย่างรวดเร็วเฉลียวฉลาดเป็นภาพตามใจประชาชนคนดูทำให้อดวาดภาพไม่ได้ว่าหากเป็นคุณแพทองธาร ต้องแสดงในบทเหล่านี้เธอก็คงจะทำได้ดีมากเช่นกัน วันนี้นะครับวันเวลาเป็นของคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นเจ้าของอนาคตแล้วเราผู้เฒ่าทั้งหลายควรหลบไปเสียเพื่อโอกาสให้พวกเขาได้บริหารชีวิตของพวกเขาได้แล้ว ภาพที่สองที่ไม่งามก็คือรักษาการนายกรัฐมนตรีปัจจุบันซึ่งพ่ายแพ้ต่อการเลือกตั้งไม่ยอมแพ้พวกลูกพรรคไม่ยอมเงียบเพื่อรอโอกาสยังไปทำงานและสั่งการประหนึ่งประเทศไทยยังคงเหมือนเดิมแถมตำหนินะครับ การเตรียมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล กล่าวหาว่าไม่เหมาะสมและก็ทำเหมือนเดิมคือนะครับอยากพูดก็พูดอยากตอบคำถามก็ตอบอยากจะงอนก็เดินหนีเอาไปดื้อๆให้สัมภาษณ์แบบพูดไปตอบไปตามแบบตามใจตูนะครับ อีกเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยเพราะหูหนวกเหลือเกินก็คือบรรดาลูกสมุนคู่ใจทั้งหลายออกมาเชียร์ไม่เลิกบ้างก็บอกว่านายกตัวอย่างที่ดีก็คือดีแล้วทำไมแพ้การเลือกตั้ง นะครับบ้างก็ขู่ว่าจะมีประชาชนจากต่างจังหวัดบุกกรุงเทพหากคุณพิธาเป็นนายกผมว่าถ้าเขามาก็คงจะมาไล่ประยุทธ์หรือพวกคุณมากกว่ามั้งนะครับเพราะพวกเขาล้วนเลือกก้าวไกลกับเพื่อไทยนะครับตาถั่วหรือเปล่านะครับอีกรายก็คืออาจารย์ใหญ่ฝ่ายอธรรมไม่มีอะไรจะมาพูดหรือไม่ก็ตั้งใจพูดอย่างหนึ่งอย่างใดแน่นอนไปแนะนำนะครับนักร้องทั้งหลายว่าควรร้องอย่างไรมันถึงจะครบความชั่วแถมยังคาดการผลชิบหายนะครับที่ตามมาอีกด้วยและที่ห่วยแตกที่สุดก็คือดันฝันเห็นนะครับการเลือกตั้งใหม่จะเกิดขึ้นบ้าหรือเปล่าเพิ่งเลือกตั้งนะครับหมดเงินไป 6,000 ล้านบาทแท้ๆส่วนอีกคนไม่ได้พูดไม่ได้เพื่อนปลัดกระทรวงของผมไม่ทราบยังไม่ส่างเมาหรือยังไงออกมาเสนอรัฐบาลแห่งชาติวงเล็บก็คือชาติหน้าเฉยเลยเพื่อนเอ๋ยเขาเพิ่งเลือกตั้งแข่งขันกันจนรู้แพ้รู้ชนะไปแล้วยังดันเอามารวมกันอีกทำไมมาผิดนะครับวิบากมาผิด วิกกะมังนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ครับตื่นหรือยังเกมมันจบแล้วครับนะครับมันหมดเวลาแล้วฝ่ายประชาธิปไตยได้แก่พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยและอีก6พรรคเขายิงไปถึง312ประตูแต่ทีมคุณยังมีไม่ถึง100เลยต่อให้มีสัก100นะครับกรรมการวงเล็บไม่เป็นกลางมาช่วยให้ยิงลูกโทษอีกสัก100ลูกก็ยังแพ้อยู่ดีตอนนี้นะครับถึงกับจะเอาคนดูมาร่วมเล่นด้วยอีก250คนอย่างที่คนดูนะครับอย่างนี้นะครับคนดูอีก24 ล้านคนเขาจะยอมหรือกรุณาอย่าทู่ซีอยู่เลยครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับของนายปลอดประสบนะครับสุรัสวดีนะครับซึ่งแน่นอนครับก็เป็นฝั่งของพรรคเพื่อไทยซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเกมยื้อนะครับเกมการเมืองซึ่งมีอะไรออกมาให้เราได้เห็นอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องเลือกตั้งใหม่โอ้สารพัดที่จะออกมาจากหลายๆมุมซึ่งแน่นอนครับว่าเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปซึ่งอีกแง่มุมนะครับอีกแง่มุมเนี่ยนะครับนายอลงกรณ์นะครับหวังสสโหวตนายกตามแนวทางสภาควรเปลี่ยนผ่านรัฐบาลโดยเร็วนะครับ อลงกรณ์ประชาธิปัตย์ชี้นะครับ ใครเลือกตั้งชนะก็เป็นฝ่ายรัฐบาลใครแพ้ก็เป็นฝ่ายค้านหวังสสโหวตนายกตามแนวทางสภากังวลเฟกนิวปลุกระดมสร้างความแตกแยกชี้การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลควรเป็นไปตามความราบรื่นและรวดเร็ว วันที่ 4 มิถุนา 256 นายอลงกรณ์พลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โพสต์แสดงความคิดเห็นนะครับผ่าน Facebook ในหัวข้อสปิริตประชาธิปไตยว่าประชาธิปไตยเป็นระบอบการเมืองการปกครองที่เรียบง่ายและมีสปิริตประชาชนเลือกตั้งเสร็จใครชนะก็เป็นรัฐบาลใครแพ้ก็เป็นฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลชนะได้เสียงอันดับหนึ่งก็มีสิทธิ์ในความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลโดยต้องรวบรวมเสียงให้ได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องมีสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยอันดับ2ก็คือและพรรคภูมิใจไทยอันดับ3ในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปผมหวังว่าสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ยจะสนับสนุนแนวทางนี้ของสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อจัดตั้งรัฐบาลได้มีนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้ทำงาน4ปีฝ่ายค้านทำหน้าที่ถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลนะครับแต่ละฝ่ายมีโอกาสทำงานเท่ากันในการพิสูจน์ผลงานแล้วตัดสินด้วยคะแนนเสียงของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปประชาธิปไตยต้องมีสปิริตรู้แพ้รู้ชนะนะครับเหมือนแข่งกีฬาถ้าเราไม่ยอมรับการเลือกตั้งแล้วเราจะให้ประชาชนออกเสียงมาลงคะแนนทำไมการยอมรับการเลือกตั้งเป็นหลักการสำคัญในระบอบประชาธิปไตย นายอลงกรณ์ระบุต่อว่าที่น่าวิกฤตนะครับน่าวิตกก็คือการปล่อยข่าว fake news นะครับดิวรับนะครับข่าวฐานทัพอเมริกันนะครับข่าวอเมริกันหนุนหลังข่าวรัฐบาลแห่งชาติข่าวเลือกตั้งโมฆะมีคลิปนะครับปลุกระดมสร้างความเกลียดชังนะครับมุ่งดิสเครดิตฝ่ายตรงข้ามออกมาทั้งที่สื่อหลักสื่อโซเชียลเหมือนการปลุกผีคอมมิวนิสต์ในเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ซึ่งข่าวสารเหล่านี้นะครับสร้างความแตกแยกในบ้านเมืองไม่เป็นผลดีต่อประเทศชาติอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ทั้งนี้ประชาธิปไตยไม่ได้สร้างความเกลียดชังแต่สร้างนะครับด้วยการเคารพในความเห็นต่างอย่างมีเหตุผลด้วยสันติวิธีและขันติธรรมนะครับการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากรัฐบาลหนึ่งสู่อีกรัฐบาลหนึ่งควรเป็นไปโดยราบรื่นและรวดเร็วประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่าซ้ำเติมด้วยวิกฤตการเมืองก่อนที่จะทิ้งท้ายว่าหนทางเดียวคือช่วยกันทำให้ประเทศเดินหน้าไปข้างหน้าตามทำนองคองธรรมระบอบประชาธิปไตยนี่แหละครับคืออีกหนึ่งมุมมองนะครับซึ่งเป็นของคุณอลงกรณ์นะครับคุณอลงกรณ์ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้นะครับสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าคนที่แพ้แต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองแพ้ฝ่ายที่ตัวเองแพ้กลับไม่ยอมรับขู่อย่างเดียวนะครับว่าจะลงถนนจะทำการประท้วงนะครับสรุปแล้วนะครับคุณไม่เคยยอมรับนะครับว่าตัวคุณพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วแบบนี้ประเทศจะเดินไปได้ยังไงไม่เคารพกฎไม่เคารพกติกาฝ่ายตัวเองแพ้ก็จะปลุกคนลงถนนได้อย่างเดียวที่จะทำได้ที่จะเอาชนะแล้วให้เกิดการรัฐประหารให้เกิดการยึดอำนาจนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนนะครับที่คิดว่าจะทำแบบนั้นคุณคิดดีแล้วเหรอประเทศชาติเนี่ยถอยหลังมาเท่าไหร่แล้วประเทศชาติเสียหายมาเท่าไหร่แล้วกับการที่นะครับคนลงไปที่ถนนไปประท้วงอะไรกันต่างๆนานาแต่แกนนำในการประท้วงอยู่ดีกินดี ได้รับตำแหน่งนะครับได้รับเงินเดือนอยู่อย่างสุขสบายแต่คนที่ลงไปถนนก็ต้องกลับไปทำมาหากินเหมือนเดิมบางคนต้องติดคุกติดตารางบางคนนะครับต้องขึ้นโรงขึ้นศาลมันคุ้มกันแล้วใช่ไหม สิ่งนี้นะครับประชาชนต้องคิดกันเอาเองว่าอยากจะให้คนเพียงไม่กี่คนมาจูงจมูกไปทางไหนก็ได้ วันนี้เราทำไมไม่ใช้ประชาธิปไตยเพราะอะไรครับสุดท้ายถ้าคุณลงไปถนนแล้วเกิดมีการทะเลาะกันเบาะแว้งกันสุดท้ายก็เกิดการรัฐประหารเหมือนเดิมกลับไปสู่วังวนเดิมแล้วก็รอใหม่นะครับวนกลับอยู่อย่างนี้เพราะว่าถ้าคุณทำแบบนี้เลือกตั้งครั้งใหม่มันก็กลับมาสู่วังวนเดิมๆแบบนี้คุณเป็นประชาชนคุณต้องการแบบนั้นเหรอคุณต้องการให้ใครก็ได้จูงจมูกคุณไปทางไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับต้องบอกก่อนแต่ตอนนี้นะครับถ้าคุณอยากให้ประเทศชาติเดินต่อไปได้คุณต้องเคารพประชาธิปไตยในเมื่อประเทศไทยมีการจัดการเลือกตั้งคุณก็ต้องเคารพเสียงส่วนมากไม่ใช่วันนี้จัดการเลือกตั้งแต่ถ้าตูแพ้ตูไม่ยอมตูแพ้ตูขอนะครับประท้วงแบบนี้จะจัดการเลือกตั้งไปเพื่ออะไรจะมีการจัดการเลือกตั้งให้เสียงบประมาณไปเพื่ออะไรฝากเอาไว้นะครับว่าทุกคนได้คิดวันนี้การที่คุณออกมาประท้วงคุณได้ประโยชน์อะไรเพราะสุดท้ายแล้วคุณออกมาประท้วงคุณออกมาลงถนนคุณออกมาก่อความไม่สงบสุดท้ายแล้วก็เกิดรัฐประหารเกิดการยึดอำนาจแล้วประเทศชาติ ก็อยู่แบบนี้มันคุ้มไหม วันนี้ถ้าเคารพกฎกติกา แพ้ก็คือแพ้แพ้ก็ต่อสู้กันใหม่นะครับทำให้ดีทำให้ประชาชนเลือก4 ปีข้างหน้าคุณก็กลับมาได้ นะครับอย่าใช้แบบนี้เลยคุณลองคิดเอานะครับว่าแกนนำทั้งหลายที่ออกมาบอกนะครับและก็ชวนพวกคุณมาลงถนน พวกนี้เขาได้อะไรเขาได้ประโยชน์อะไรแล้วตัวพวกคุณล่ะทุกวันนี้ได้อะไร ได้ประโยชน์อะไรจากที่คุณลงมาถนนแล้วพวกเขาได้ประโยชน์อะไรคิดกันเอาเองแล้วกันผมก็คงจะพูดได้เท่านี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ